เอ หลวงตาคะ เวลาเราแขวนท้าวเวสสุวรรณกับพระมหาจักรพรรดิคู่กันเนี่ยค่ะ
ทำไม
ดีไหมคะ จะดีไหม กลัวว่าจะ เอ๊ะจะจะแขวนไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ทำไม ทำไมยังแขวนไม่ได้แขวนนาคเข้าไปอีกก็ได้ ครุฑเข้าไปอีกก็ได้ไม่เป็นไรเลย มันพลังงานเดียวกันนั่นน่ะ พระเวสท้าวเวสสุวรรณองค์นั้นอาจจะเป็นโพธิสัตว์ก็ได้ เคยเกิดเป็นจักรพรรดิอยู่แล้ว ใช่ไหม จักรพรรดิองค์นั้นกับมีครบอยู่แล้วไง มันเป็นกระแสเดียวกัน กระแสของพุทธะคือ ทั้งเทวดาทั้งพรหมที่เกี่ยวข้องหมด เหมือนกันหมด เป็นผู้ที่ผ่านบุญได้ไงเข้าใจไหม
เป็นผู้ที่ผ่านบุญได้
ใช่รูปลักษณ์ที่ผ่านบุญได้นะ
รูปลักษณ์ที่ผ่านบุญได้
ถูก ก็รูปลักษณ์เทวดารูปลักษณ์พรหมมันก็ผ่านบุญได้เนี่ย ก็เขาเสวยบุญอยู่รูปลักษณ์ของคนมีบุญน่ะ ไม่ใช่รูปลักษณ์เปรตอสุรกายที่ไหนนะ ใช่ไหม มันผ่านบุญได้ไหม ไม่ได้ผ่านไม่ได้
อย่างเปรตหรืออสุรกายจะเป็นรูปลักษณ์ที่รับบุญ รอรับบุญอย่างนี้ใช่ไหมหลวงตาคะ
ใช่ มันผ่านไม่ได้บุญ มันเป็นสื่อไม่ได้ว่าเถอะ
ถ้าเราทำบุญเราก็เป็นรูปลักษณ์ที่ผ่านบุญได้
ถูก